มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของศึกรถสูตร1ชิงแชมป์โลกกันบ้างครับในสัปดาห์นี้ก็จะมีการแข่งขันที่ประเทศเยอรมนีล่าสุดสเตฟานเวทเทลครับซึ่งเป็นแชมป์โลกฤดูกาลที่แล้วก็มุ่งมั่นครับที่จะคว้าแชมป์ในบ้านเกิดของตัวเองให้ได้ครับ ความเคลื่อนไหวของศึกรถสูตร1ชิงแชมป์โลกฤดูกาล 2011 ครับก็จะแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงสัปดาห์นี้ครับรายการเยอรมันกลางปีที่ประเทศเยอรมนีครับโดยทางด้านเซบาสเตียนเวทเทลครับนักขับรถสูตร1ของทีม Red Bull Racing เจ้าของแชมป์โลกคะแนนสะสมประเภททีมและก็นักขับเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับก็ออกมาสัมภาษณ์ระหว่างตัวเขาลงเตะฟุตบอลนัดพิเศษที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตครับโดยเวทเทลบอกว่าเขาเชื่อว่าครึ่งฤดูกาลหลังของ F1 นั้นจะเข้มข้นขึ้นครับถึงแม้ตัวเขาเองจะนำอันดับ 2 อย่างมาร์คเวบเบอร์เพื่อร่วมทีม Red Bull Racing ถึง 80 คะแนนแต่ก็ประมาทไม่ได้เลยครับไม่สามารถประมาทเวบเบอร์และก็คู่แข่งคนอื่นๆอย่างเฟร์นันโด อลองโซรวมไปถึงเจนสัน บัตตันนักขับทีมแมคลาเรนเมอร์เซเดสด้วยครับสำหรับ เวทเทลวัย 24 ปีนั้นก็จะลงแข่งรถสูตร1ชิงแชมป์โลกสนามที่ 8 ของฤดูกาลรายการเยอรมันกลางปีในวันอาทิตย์นี้ครับ